พรุ่งนี้เปิดจองซื้อ PS5 ในประเทศไทย เรียกว่าในประเทศไทยของเราเองนะครับ ก็ยังคงที่จะเลือกใช้วิธีการกระตุ้นตลาดเครื่องเล่นเกมคอนโซล อย่าง PS5 ด้วยช่องทางการเข้าคิวจองซื้อตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ควบคู่ไปกับการจองซื้อผ่านทางระบบออนไลน์ และหากเพื่อนๆถามผมนะครับ ว่าตัวแทนจำหน่ายรายใดที่มีเครื่อง playstation ห้า จำหน่ายมากที่สุดในช่วงเวลาตอนนี้นะครับ ตัวผมเองก็คงจะประเมิน แต่ก็คาดไว้กับในเรื่องของช่องทางในการเข้าซื้อเครื่อง PS5 ของเหล่าเกมเมอร์ที่จะซื้อได้ง่ายในอันดับต้นๆ ในเดือนมีนาคมที่จะเปิดจองซื้อกันในวันพรุ่งนี้ ผมก็คงต้องยกให้กับทาง powerbuy กันแล้วนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆติดตามช่อง aconztv มาในช่วงตัวงานคอมมาร์ทที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเครื่อง PS5 มีเข้ามาจำหน่ายแบบทะลักระดับเกือบๆ หนึ่งพัน เครื่องเลยทีเดียวนะครับ แถมก็ยังมีข้อมูลชุดหนึ่งที่ได้มาว่าตัวเครื่อง PS5 จะมีการทะลักเข้ามาในประเทศไทยในระดับ สองหมื่น เครื่องในช่วงเดือน สี่ หรือเดือน ห้า ที่จะถึงนี้ ซึ่งถ้าพวกเราลองวิเคราะห์จากตัวข้อมูลของช่องทางการจำหน่ายเครื่อง PS5 จากตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ที่ได้รับสิทธิ์จำหน่ายเครื่อง playstation ห้า ที่กระจายทั่วประเทศมากที่สุดตอนนี้ ก็คงต้องยกให้กับทาง powerbuy ในเครือของห้างเซ็นทรัลก็ไม่ผิดนะครับ เพราะหากดูข้อมูลจำหน่ายเครื่องแบบ Walk-in ในช่วงเดือนมกราคม และเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ของเดือนที่แล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นได้นะครับ ว่ามีช่องทางในการซื้อแบบ Walk-in นั้น จะมีการกระจุกตัวอยู่ในกทมซะส่วนมาก ต่างจังหวัดก็จะมีเชียงใหม่ พัทยา นับรวมๆกันก็มีอยู่ประมาณ สิบ สาขา แต่เมื่อมาในเดือนมีนาคมนี้นะครับ พี่น้องเกมเมอร์ต่างจังหวัดก็คงจะได้เฮดังมากขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดชลบุรี อุดร ขอนแก่น อุบลราชธานี และก็จังหวัดภูเก็ต เรียกว่ากระจายปูพรมเพิ่มขึ้นมากกว่าเดือนที่แล้วอย่างมากเลยนะครับ กับช่องทางการซื้อแบบ Walk-in ของตัวแทนจำหน่าย playstation ห้า กับทาง powerbuy และสิ่งนี้ก็คงจะเป็นตัวการันตีได้มากขึ้นนะครับ ว่าตัวข่าวที่เครื่อง playstation ห้า จะมีการทะลักเข้ามาระดับ สองหมื่น เครื่อง ก็เริ่มที่จะเป็นจริงแล้ว เพราะตัวแทนจำหน่าย playstation ห้า อย่าง powerbuy ก็ได้เริ่มขยับให้เห็นนะครับ ว่าการกระจายเครื่อง playstation ห้า ออกไปตามสาขาที่มากขึ้น เกือบเท่าตัว หากเทียบกับเดือนก่อนๆ มันก็พอจะบอกได้เป็นกลายๆ ว่าเครื่อง playstation ห้า นั้นทาง powerbuy มีอยู่ในสต็อกที่อยู่ในจำนวนที่มากกว่าเดือนที่แล้ว ส่วนในวันพรุ่งนี้ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดเหล่านี้นะครับ หากได้จองซื้อเครื่อง playstation ห้า กับทาง powerbuy ได้แล้ว ก็แวะมาบอกกล่าวข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเกมเมอร์ทุกคน โชคดีกับการจองซื้อ playstation ห้า และก็สมหวังกันทุกๆคน
Facebook ก็คือ Thermaltake Thailand นะคะ
สวัสดีครับ
Line Official เนี่ยก็คือ at Thermaltake Thai